รีบหาด่วนก่อนนำไปใช้รับซื้อแบงค์ยี่สิบบาทรุ่นนี้ใบละ สามพัน บาท ราคาพุ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่านะครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ แอท ไซน์ บี เอ เอ็น เค ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแบงค์ยี่สิบบาทครับนี่คือธนบัตรยี่สิบบาทรัชกาลที่เก้าเป็นธนบัตรที่เราพบเจอกันในชีวิตประจำวันครับแต่เพื่อนๆพี่ๆฟังให้ดีเพื่อนๆพี่ๆฟังให้ดีครับใครมีแบงค์ยี่สิบบาทรุ่นนี้ดูให้ดีเพราะบางใบครับฟังให้ดีครับเพราะบางใบราคามันจะพุ่งไปถึงใบละ สามพัน บาทเอาอย่างนี้พี่ๆท่านใดครับมีแบงค์ยี่สิบบาทเคยมีเคยเห็นเคยใช้แต่ไม่เคยสังเกตรบกวนครับกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับท่านใดเคยมีเคยเห็นเคยใช้แต่ไม่เคยสังเกตว่าธนบัตรยี่สิบบาทแบบนี้มันดูยังไงถึงจะขายได้ใบละ สามพัน รบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับสวัสดีครับพี่มิตรครับสวัสดีพี่โซครับสวัสดีพี่อนงวันครับสวัสดีพี่บุญเลิศสวัสดีพี่ธินกรครับสวัสดีพี่มอภูมิสวัสดีพี่เลิศลักษณ์ครับสวัสดีพี่สุวรรณฮะสวัสดีพี่ไพยนต์ครับ FC จากสระบุรีครับสวัสดีพี่ลุงรัศมีครับสวัสดีพี่วิเชียรสวัสดี FC ทุกท่านเลยครับพี่จ๋าใครเคยมีเคยเห็นเคยใช้รบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้น้องหน่อยครับรบกวนครับกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้น้องหน่อยครับมาครับมาเรามาเข้าห้องเรียนกันจ้ะแบงค์ยี่สิบแบบนี้ราคาพุ่งใบละ สามพัน บาทครับมาครับบ้านใดครับมีเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องแบบนี้ครับเครื่องลายคามมีแล้วอยากจะขายนี่เพื่อนๆดูครับนี่ดูตามมือผมเลยกาน้ำชาแบบนี้ครับไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่แบบนี้ผมยินดีรับซื้อหมดเลยนะราคาตั้งแต่หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนะครับเครื่องกระเบื้องถ้วยโถโอชามเอามาแลกเงินสดกลับบ้านได้เลยเอามาแลกเงินสดกลับบ้านได้เลยครับแบบนี้นะฮะใบหนึ่งหลายๆหมื่นแบบนี้นะครับใบหนึ่งหลายๆหมื่นสามารถเอามาแลกเงินสดได้เลยนะใครมีแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเบญจรงค์ไม่ว่าจะเป็นลายคามนะครับเอามาแลกเงินสดเอามาแลกเงินสดกลับบ้านไม่ได้เลยครับมาจ้ามาจ้าสวัสดีพี่ๆทั้งหกร้อยกว่าท่านครับ สวัสดีพี่ๆทั้งหกร้อยกว่าท่านครับพี่ๆครับบ้านใดครับมีเครื่องเงินแบบนี้ครับเครื่องเงินเครื่องเงินถมด้วยทองแบบนี้นี่พี่ๆดูเครื่องเงินถมด้วยทองแบบนี้บอกเพื่อนๆนะตรงนี้เลยผมยินดีรับซื้อผมยินดีรับซื้อให้ราคายุติธรรมแน่นอนใบมีตั้งแต่หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนะครับใครมีของพวกนี้นึกถึงผมครับแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองและโรงรับจำนำแน่นอนฟังให้ดีครับรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองและโรงรับจำนำแน่นอนใครมีของพวกนี้นะนึกถึงผมนะครับแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณสวัสดีพี่ๆทั้ง หกร้อยเจ็ดสิบท่านครับมาครับสวัสดีจ้าสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับบ้านใดครับมีพระบูชาแบบนี้ครับไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่ มีแล้วอยากจะแบ่งให้ผมเช่าบูชานะครับนี่อันนี้ไซส์ใหญ่เก้านิ้วอันนี้นี่องค์จิ๋วแค่นี้นี่องค์จิ๋วแค่นี้ผมก็รับครับใครมีพระเครื่องนะฮะพระบูชานะครับไม่ว่าจะเป็นไซส์ไหนก็แล้วแต่เอามาขายผมเอามาแบ่งให้ผมเช่าบูชาได้สามารถรับเงินนะครับสามารถรับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านนะสำหรับพระเครื่องนะครับใครมีพระเครื่องแล้วอยากจะแบ่งให้ผมเช่าบูชาสามารถเดินทางมาหาผมได้ถึงที่ร้านครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาที่ย่านตามแผนที่ตามหน้าจอเลยจ้ามาครับมาครับพี่ๆจ๋า ใครเคยมีใครเคยเห็นใครเคยใช้ธนบัตรยี่สิบบาทรุ่นนี้รบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับใครเคยมีใครเคยเห็นใครเคยใช้รบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับสวัสดีพี่เฉลยครับสวัสดีพี่ประเสริฐครับสวัสดีพี่พรณภาครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านสวัสดีพี่ๆ FC แฟนตัวยงทุกท่านมาเรามาดูกันดีกว่านี่ครับระหว่างรอเพื่อนๆมีอะไรไหมเพื่อนๆดูนี่คือเดี๋ยวหาก่อน หาก่อนเอาอะไรดีนี่คือเหรียญห้าบาทครับนี่คือเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าครับที่ผมบอกเพื่อนๆพี่ๆว่าใครมีแบบนี้ผมรับซื้อเหรียญละหมื่นใครมีแบบนี้ครับผมรับซื้อเหรียญละหนึ่งหมื่นบาทฟังไม่ผิดแน่นอนครับใครมีเหรียญห้าอยู่ในกระเป๋าหยิบขึ้นมาดูครับหยิบขึ้นมาดูแล้วทำความรู้จักไปพร้อมๆกันครับเผื่อเพื่อนๆพี่ๆอาจจะโชคดีนะเผื่อเพื่อนๆพี่ๆนะครับอาจจะโชคดีใครมีเหรียญห้าบาทแบบนี้ดูที่ปีอย่างเดียวดูที่ปีอย่างเดียวครับดูให้เป็นปีตามนี้คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบใครมีเหรียญห้าบาทแล้วเป็นปีนี้ผมรับซื้อครับหนึ่งเหรียญ หนึ่งหมื่น บาทฟังไม่ผิดแน่นอนครับหนึ่งเหรียญ หนึ่งหมื่น บาทครับอ่ามาจากมาจากพี่ๆจ๋า capture ครับ FC ท่านใดที่รู้แล้วครับว่าเหรียญห้าบาทขายได้อันละหมื่นต้องเป็นปีสี่สิบรบกวน capture แล้วพิมพ์เลขสี่สิบแล้วกดแชร์หน่อยครับรบกวน capture พิมพ์เลขสี่สิบแล้วกดแชร์หน่อยครับห้าบาทแลก หนึ่งหมื่น ห้าบาทแลก หนึ่งหมื่น ใครมีแบบนี้เอามาขายผมครับใครมีแบบนี้เอามาขายผมอันดับต่อไปครับ capture ยังพี่น้อง capture ยังครับ <coughs> ห้าบาทแลก หนึ่งหมื่น ครับ capture ครับนี่นี่นี่อ่ะเดี๋ยวชี้ดูอ่าใคร capture แล้วพิมพ์คำว่าสี่สิบแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีทั้งเกือบเจ็ดร้อยท่านครับพี่จ๋ากดแชร์ไปแบบนี้อ่ะพี่เลิศรักพิมพ์มาแล้วขอบพระคุณครับไปครับอันดับต่อไปครับอันดับต่อไปครับนี่คือเหรียญห้าสิบสตางค์ครับนี่คือเหรียญห้าสิบสตางค์สมัยรัชกาลที่เก้าเป็นเหรียญที่อยู่ตามโต๊ะตามตู้ตามบ้านของเพื่อนๆแต่เพื่อนๆหลายท่านครับเพื่อนๆพี่ๆหลายท่านนะที่นี้ไม่เคยสังเกตฟังให้ดีครับไม่เคยสังเกตว่าเฮ้ยมันมีไอเหรียญแบบนี้อยู่ด้วยมันมีไอเหรียญแบบนี้อยู่ด้วยเมื่อกี้ห้าบาทอันละหมื่นอันนี้เหรียญห้าสิบตังค์อันละหมื่นเหมือนกันครับใครมีแบบนี้เอามาขายผมใครมีแบบนี้เอามาขายผมอันละหมื่นราคาเนี่ยมันพุ่งถึง สองหมื่น เท่าดูนะครับดูนะครับมาพี่เลิศรักบอกว่าแชร์แล้วกราบงามๆครับพี่เลิศรักครับใครแชร์ขอให้รวยนะใครแชร์ขอให้รวยครับมาครับนี่คือเหรียญห้าสิบสตางค์ที่ออกใช้ในสมัยรัชกาลที่เก้ามีราคารับซื้ออันละหมื่นครับใครเคยมี ใครเคยเห็นใครเคยจำได้ว่ามันอยู่ตามโต๊ะตามตู้ไปล้วงดูไปหยิบดูครับเผื่อเพื่อนๆอาจจะโชคดีพบเจอเหรียญแบบนี้ครับพบเจอเหรียญแบบนี้ที่มันมีมูลค่าอันละหมื่นฟังไม่ผิดแน่นอนดูให้ดีครับใครมีเหรียญห้าสิบตังค์รัชกาลที่เก้ารุ่นนี้ใครมีเหรียญห้าสิบตังค์รัชกาลที่เก้ารุ่นนี้กดหนึ่งมาครับกดหนึ่งมาครับมามามาดูนะครับใครที่มีเหรียญห้าสิบตังค์รุ่นนี้ดูที่ปีอย่างเดียวต้องเป็นปีนี้เท่านั้นคือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเนี่ยใครมีเหรียญห้าสิบตังค์แล้วเป็นปีนี้ครับปีสองห้าสามศูนย์แบบนี้ผมบอกเพื่อนๆเลยผมยินดีรับซื้อครับผมยินดีรับซื้อในราคาเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทฟังไม่ผิดแน่นอนครับเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทมัน สองหมื่น เท่าเลยนะของราคาหน้าเหรียญครับฟังให้ดีครับห้าสิบตังค์สามศูนย์อันละ หนึ่งหมื่น บาทมาครับมาครับ capture ครับ capture ครับพี่ๆท่านใดที่รู้แล้วครับ capture เลยครับอ่าแล้วก็พิมพ์เลขสามศูนย์แล้วกดหัวใจรัวๆมาครับ สวัสดีพี่ป๋าต้อมครับพิมพ์เลขสามศูนย์แล้วกดหัวใจรัวๆมาครับห้าสิบตังค์แลกหมื่นหนึ่งเหรียญทองเหลืองแลกทองคำได้อ่ะเหรียญทองเหลืองแลกทองคำได้พี่จ๋ากดไลค์รัวๆให้น้องหน่อยกดไลค์รัวๆให้น้องหน่อยครับ capture ครับ capture ครับใครที่รู้แล้วครับ capture แล้วพิมพ์เลขสามศูนย์แล้วกดไลค์รัวๆให้ผมหน่อยครับพิมพ์เลขสามศูนย์แล้วกดไลค์รัวๆสวัสดีพี่ๆทั้งแปดร้อยท่านครับพี่จ๋ามามาเรามาเข้าห้องเรียนครับแบบนี้อันละหมื่นแบบนี้อันละหมื่นครับ capture แล้วพิมพ์เลขสามศูนย์มาครับมามาเข้าห้องเรียนเข้าแล้วจ้ะเหรียญละหมื่นเหรียญละหมื่นแล้วก็เหรียญละหมื่นครับใครมีแบบนี้เอามาใครมีแบบนี้เอามาครับยินดีรับซื้อให้ราคาเนี่ยบอกเลยว่าไม่อั้นให้ราคายุติธรรมแน่นอนอันละหมื่นครับใครมีแบบนี้เอามาขายผมห้าสิบตังค์แลกหนึ่งหมื่นแชร์ไปแชร์ไปจ้าแชร์ไปอยากขายต้องทำอย่างไร add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอครับแล้วส่งของที่คุณมีส่งมาขายนะครับส่งมาประเมินราคาหากของของพวกคุณหากของของพี่ๆมีราคาน้องจะรีบตอบกลับทันทีครับไม่ต้องห่วงครับน้องจะรีบตอบกลับพี่ๆทันทีแต่ถ้าเกิดของพี่ๆยังไม่มีราคากราบขออภัยมาณที่นี้นะครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวนะมามาจ้ะมาจ้ะอันดับต่อไปครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทตราครุฑครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทตราครุฑเป็นเหรียญที่เพื่อนๆพี่ๆใช้จ่ายในชีวิตประจำวันในสมัยก่อนและตามบ้านของเพื่อนๆพี่ๆมีเหรียญแบบนี้อยู่แน่นอนครับมีเหรียญหนึ่งบาทครุฑแบบนี้ใครมีเหรียญครุฑผมรับซื้ออันละหมื่นใครมีเหรียญครุฑ ปีหนึ่งเจ็ดนะครับผมรับซื้ออันละหมื่นครับนี่จะเขียนเขาตรงนี้จะเขียนว่านี่รัฐบาลไทยพศสองห้าหนึ่งเจ็ด หนึ่งบาทดูนะครับที่ต้องเอามาย้ำเพราะว่าอะไรมีเพื่อนๆพี่ๆหลายท่านนำไปขายผิดราคาฟังให้ดีครับนำของพวกนี้ไปขายผิดราคาเหรียญบาทครุฑแบบนี้ถ้าใครมีเหรียญบาทครุฑแบบนี้หยิบขึ้นมาดูครับแล้วเป็นแบบปั๊มด้านเดียวแบบนี้ดูนะฮะแล้วเป็นแบบปั๊มด้านเดียวแบบนี้ผมรับซื้อนะครับหนึ่งเหรียญ หนึ่งหมื่น บาทฟังไม่ผิดแน่นอนครับหนึ่งเหรียญ หนึ่งหมื่น บาทแต่ต้องไม่ทำการดัดแปลงแก้ไขนะครับตอนนี้ได้มีมิจฉาชีพได้นำเหรียญบาทครุฑแบบนี้นะครับไปดัดแปลงแก้ไขลบลายข้างหลังแล้วนำไปหลอกใช้เดี๋ยววันหลังผมจะนำมาทำคลิปให้ดูถึงความแตกต่างครับพี่จ๋า พี่ๆท่านใดครับมีเหรียญหนึ่งบาทคุดอยู่ที่บ้านแบบนี้มีเหรียญคุดอยู่ที่บ้านแบบนี้รบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับดูนะวิธีสังเกตนะครับจุดที่หนึ่งคือพื้นผิวตรงนี้นะฮะจะไม่มีร่องรอยการเจียโดยเด็ดขาดจะไม่มีร่องรอยการเจียโดยเด็ดขาดจุดที่สองครับขอบตรงนี้จะต้องตั้งขอบตรงนี้จะต้องตั้งเพียงแค่ทุกท่านมีสองจุดนี้ท่านก็รับเงินแล้วท่านก็รับเงินแล้วครับจากราคาหนึ่งบาทผมรับซื้อครับ หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งหมื่น เท่าของราคาเหรียญเลยนะ หนึ่งหมื่น เท่าของราคาเหรียญนะครับมีทั้งแบบฝั่งพระเศียรแล้วก็แบบก้อยครับอ่ามาจ้ามาจ้าพี่ๆจ๋าพี่ๆท่านใดที่รู้แล้วครับเหรียญหนึ่งบาทคุดแบบนี้มีราคาต้องเป็นแบบคุดด้านเดียวรบกวนกดเก้ากดหัวใจรัวๆมาครับรบกวนกดเก้ากดหัวใจรัวๆมาครับพี่จ๋ากดไลค์กดแชร์คือกำลังใจครับไลค์กับแชร์คือกำลังใจไม่ได้เอาไปแลกเงินได้เอาไปแลกเงินไม่ได้ครับมาครับอันดับต่อไปครับนี่ครับผมมีเหรียญทองคำมีพระทองคำมาให้เพื่อนๆดูผมมีเหรียญทองคำกับพระทองคำมาให้เพื่อนๆดูใครที่มีเหรียญแบบนี้แล้วเป็นสีเหลืองเพื่อนๆพี่ๆดูนะใครมีเหรียญแบบนี้แล้วเป็นสีเหลืองเพื่อนๆพี่ๆสังเกตให้ดีระมัดระวังระวังจะเป็นทองคำนะครับระวังจะเป็นทองคำนะเพราะบางเหรียญนะครับบางคนที่นำมาขายผมไม่รู้ไม่ทราบเลยว่าเป็นเหรียญทองคำนะ ของแบบนี้นะครับอย่านำไปขายร้านทองโดยเด็ดขาดนะใครมีเหรียญทองคำนะครับอย่านำไปขายร้านทองโดยเด็ดขาดเพราะท่านจะได้แค่ราคาทองนี่ใครมีแบบนี้เอามาขายผมใครมีแบบนี้เอามาขายผมพระทองคำเหรียญทองคำพระเลี่ยมทองครับพระเลี่ยมทองแบบนี้พี่ๆอย่าไปแกะนะอย่าไปแกะขายเฉพาะทองนะครับเพราะบางสิ่งบางอย่างมีราคามีราคามากกว่าที่ท่านคิดนะครับใครมีนะครับแบบนี้เอามาขายผมใครมีแบบนี้เอามาขายผมผมยินดีรับเช่าให้ราคายุติธรรมแน่นอนครับไปครับอันดับต่อไปครับมีอะไรเพื่อนๆดูนี่คือพระปิดตาครับนี่คือพระปิดตาที่ร้อนแรงในยุคนี้ครับนี่คือพระปิดตาของหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีครับพิมพ์จัมโบ้ครับใครมีพระแบบนี้ผมรับเช่านะครับองค์หนึ่งหลายๆหมื่นนะบางองค์เป็นแสนนะครับองค์หนึ่งหลายๆหมื่นบางองค์เป็นแสนนะครับสำหรับพระปิดตานะใครมีพระปิดตาแบบนี้นะครับผมรับเช่านะนี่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 เช่ามาเยอะเลยสำหรับพระของหลวงปู่โตนะครับสามารถเดินทางมาหาผมได้ถึงที่ร้านครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านนี่รับเช่าพระแบบนี้ครับรับเช่าพระแบบนี้พระเก่าพระใหม่พระเหรียญพระกล่องนะครับใครมีพวกนี้เนี่ยใครมีพระเครื่องพวกนี้สามารถเอามาแบ่งให้ผมเช่าบูชาได้นี่นี่นี่หลวงพ่อแดงครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับนี่แบบนี้นี่ยินดีรับเช่ารับเช่าทุกสภาพนะครับรับเช่าเกือบทุกสภาพนะครับใครมีพระเครื่องพระบูชานี่อันนี้เป็นพระแปดสิบปีกรมตำรวจครับแบบนี้เอามาเลยแบบนี้เอามาเลยผมยินดีรับเช่าให้ราคายุติธรรมแน่นอนครับนี่นี่นี่เพื่อนๆพี่ๆดูครับใครมีพระนะฮะพระเก่าพระใหม่พระย่อยนะครับผมรับหมดเลยผมรับหมดเลยสามารถนำมาแลกเปลี่ยนเป็นเงินหมื่นเงินแสนครับสามารถนำมาแลกเปลี่ยนเป็นเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านครับใครมีพระพวกนี้ เอามาและเอามาได้ครับพระบางองค์มีมูลค่ามากกว่าที่ท่านคิดครับสามารถเดินทางมาหาผมได้ถึงที่ร้านครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาที่ย่านตามแผนที่ตามหน้าจอเลยจ้ามามามีคนบอกว่าขอดูหลวงปู่โต๊ะหน่อยนี่ครับนี่ครับนี่คือพระหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีครับมาครับมา ผมจะบอกจุดตายให้นะผมจะบอกจุดตายของหลวงปู่โต๊ะให้นะครับดูนะครับใครที่มีพระของหลวงปู่โต๊ะนะหยิบขึ้นมานะครับนี่ขอบจำเป็นจะต้องเป็นแบบนี้ครับนี่เพื่อนๆดูนะฮะขอบจะจำเป็นต้องเป็นแบบนี้คือขอบจำเป็นจะต้องเหมือนเส้นขอบสตังค์ครับนี่เพื่อนๆพี่ๆดูนะขอบจะเป็นแบบนี้ครับนี่จะเป็นเหมือนเส้นขอบสตังค์จะมีเส้นขีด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 แบบนี้ทั้งหมดเลยพระแท้จำเป็นต้องมีครับสวัสดีพี่สิริภพครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีพี่อ้อยคลองหลวงสวัสดีพี่อนุรักษ์ครับใครเข้ามาแล้วพี่จ๋าคนละไลค์ได้ไหมคนละไลค์ได้ไหมครับคนละไลค์คนละแชร์ได้ไหมครับนี่คือพระปิดตาของหลวงปู่โตครับมาเดี๋ยวให้ดูอีกนี่ครับอันนี้เป็นเหรียญรัชกาลที่ห้าครับเหรียญพ่อหลวงรัชกาลที่ห้าเสด็จกลับครับนี่ให้ทุกท่านได้ดูนี่คือพ่อหลวงรัชกาลที่ห้าเสด็จกลับจาก ยุโรปครับรัชกาลที่ห้ารอสอหนึ่งสองหกแบบนี้ครับแบบนี้ฮะบอกเลยว่าใครมีแบบนี้ผมยินดีรับเช่าผมยินดีรับเช่านะครับถ้าเป็นเนื้อเงินอันหนึ่งหลายๆหมื่นถึงอันเป็นแสนครับอันนี้อัปปาก้าสภาพสวยเหรียญหนึ่งหมื่นกว่าบาทพี่อ้อยบอกว่านิ้วเท้าติดเต็มเลย <laughs> ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับพี่วัฒนาถามว่าทรงผนวดทองคำเท่าไหร่วันก่อนเช่ามาแสนสี่ห้าครับวันก่อนเช่ามาหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาทครับนี่คือเหรียญพ่อเสด็จพ่อรัชกาลที่ห้าเสด็จกลับรอสอหนึ่งสองหกดูนะครับมีวิธีดูอยู่ตรงนี้ใครมีเหรียญรุ่นนี้หรือว่าไปเจอนะครับดูที่ตรงนี้ฮะดูที่โค้ดอาปาเต้ดูตรงนี้นะครับจำนะครับโค้ดอาปาเต้ถ้าชัดๆแบบนี้ผมรับเช่าถ้าชัดๆแบบนี้ผมรับเช่าครับเหรียญเนี่ยอาปาก้าเหรียญหนึ่งเป็นหมื่นอาปาก้าสวยๆเหรียญละเป็นหมื่นครับใครมีเหรียญพวกนี้นะฮะอย่านำไปทิ้งนะครับอย่านำไปทิ้งโดยที่ไม่รู้คุณค่านะเพราะบางเหรียญนะราคามันสูงมากกว่านี้จริงๆนะราคามันสูงมากกว่านี้จริงๆนะครับใครมีนะครับเหรียญเก่าพวกนี้มีแล้วอยากจะแบ่งให้ขายให้ผมเนี่ยสามารถนะครับนำเหรียญของท่านนะฮะมารับเงินสดกลับบ้านมารับเงินสดกลับบ้านได้เลยครับสำหรับเหรียญเงินพวกนี้นะฮะเดี๋ยวผมหาให้ดูก่อนอันดับต่อไปเดี๋ยวมาหาก่อนเหรียญหนวดไปไหนเอ่ยเหรียญหนวดไปไหนเอาไว้โอกาสหน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะหยิบเหรียญรอห้ามาให้ดูมาจ้ามาจ้าเรามาเข้าห้องเรียนกันดีกว่านี่ครับ capture เก็บไว้ดูครับพี่จ๋า capture เก็บไว้ดูใคร capture แล้วกดไลค์กดแชร์ผมนะครับใคร capture แล้วกดไลค์กดแชร์ผมนะครับนี่คือเหรียญเสด็จพ่อรัชกาลที่ห้าเสด็จกลับจากประพาสยุโรปรอสอหนึ่งสองหกครับขอบพระคุณพี่มิตรครับขอบพระคุณพี่มิตรครับไลค์รัวๆครับกราบงามๆเลยครับไปครับมาเรามาดูนี่กันดีกว่าเรามาเข้าห้องเรียนกันดีกว่าครับนี่คือธนบัตรยี่สิบบาทครับมาจ้ามาจ้า เข้าห้องเรียนจ้ะเข้าห้องเรียนพี่จ๋า โรงเรียนเข้าแล้วกลิ้งมาครับมาครับมาครับโรงเรียนเข้าแล้วครับนี่คืออะไรเอ่ยนี่คือธนบัตรยี่สิบบาทรัชกาลที่เก้าครับพี่จ๋าใครเคยมีใครเคยเห็นใครเคยใช้ธนบัตรรุ่นนี้ รบกวนครับกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับใครเคยมีใครเคยเห็นใครเคยใช้แบงค์ยี่สิบบาทรุ่นนี้กดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับกราบงามๆครับ มาจากมาจากใครมีแบบนี้เอามาแบ่งผมได้ผมยินดีรับซื้อครับใบหนึ่งสามพันบาทใครมีแบบที่ผมกำลังตามหาเอามาขายผมได้ครับใครเคยมีเคยเห็นเคยใช้แบงค์ยี่สิบรุ่นนี้กดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับเหรียญห้าบาทปีสี่สี่มีราคาไหมห้าบาทปีสี่สี่ยังไม่มีราคานะครับห้าบาทปีสี่สี่ยังไม่มีราคานะครับมา กดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับนี่คือธนบัตรยี่สิบบาทรัชกาลที่เก้าแบบที่สิบหกครับแบบที่สิบหกหรือแบบที่สิบเจ็ดครับเป็นธนบัตรยุคสุดท้ายแล้วยุคท้ายๆของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นธนบัตรที่ผลิตขึ้นเป็นจำนวนเยอะมากๆครับดูดีๆใครมีแบงค์ยี่สิบรุ่นนี้ดูดีๆสังเกตให้ดีก่อนนำไปใช้ครับสังเกตให้ดีก่อนนำไปใช้มาเรามาดูนี่กันดีกว่านี่คือธนบัตรยี่สิบบาทต้นเรื่องครับนี่คือธนบัตรยี่สิบบาทต้นเรื่องดูดีๆนะครับดูดีๆนะมีใครเห็นความผิดปกติอะไรไหมมีใครเห็นความผิดปกติอะไรไหมครับพิมพ์บอกผมหน่อยใครเห็นความผิดปกติแล้วบ้างพิมพ์บอกผมหน่อยครับมาครับมาครับธนบัตรยี่สิบบาทรัชกาลที่เก้านี่แบบนี้สังเกตให้ดีใบละ สามพัน แบบนี้ครับสังเกตให้ดีใบละ สามพัน บาทครับมาครับมาครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วคนละไลค์คนละแชร์ครับใครเข้ามาแล้วเนี่ยขอคนละไลค์คนละแชร์ครับมาจ้ามาจ้ามีไหมใครเห็นความผิดปกติของธนบัตรใบนี้ไหมครับมีใครเห็นไหมครับสวัสดีพี่ป๊อปเมืองนนท์ครับสวัสดีทุกท่านครับมาครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะฮะมาจ้ามาจ้ามีใครเห็นความผิดปกติไหมเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนะครับความรู้ดีๆมาเสิร์ฟให้พี่ๆทุกเช้านะครับความรู้ดีๆมาเสิร์ฟให้พี่ๆทุกเช้าในรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้าครับพบกันตอนเช้าครับโอ้ยนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่เลิศรัก นะครับวงดีเพิ่มนะครับบอกว่า ตัวเลขหล่นมาแล้วจ้ะพี่แม่พาวก็บอกตัวเลขข้างบนพี่พัชรีบอกว่าตัวเลขไม่ตรงตำแหน่งมามามาโอ้ FC ของผมเก่งทุกคนเลยครับมาจ้ะ <coughs> พี่ป๊อปพี่เฮียป๊อปเมืองนนท์บอกว่าเพียบเลยผมเปิดร้านค้าได้ความรู้ถ้าพี่ป๊อปเจอแบงค์แบบนี้ครับ ถ้าพี่ป๊อปเจอแบงค์แบบนี้เอามาขายผมพี่ป๊อปเปิดร้านค้านะยี่สิบบาทแบบนี้ถ้าเป็นสภาพใหม่ผมรับซื้อใบละ สามพัน นะผมรับซื้อใบละ สามพัน นะครับ ธนบัตรแบบนี้มีทุกรุ่นธนบัตรแบบนี้มีทุกรุ่นครับนี่สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่แพทพาวเวอร์ครับสวัสดีพี่สถาพรครับมาเฉลยดีกว่ามีคนตอบถูกเยอะเลยมีคนตอบถูกเยอะเลยครับดูนะครับธนบัตรยี่สิบบาทใบนี้เป็นธนบัตรแบบที่ปั๊มตัวเลขเคลื่อนพิมพ์ตัวเลขเคลื่อนครับดูนะครับซึ่งโดยธนบัตรปกติจะเป็นแบบใบล่างดูนะฮะธนบัตรแบบปกติจะเป็นแบบใบล่างครับแต่ถ้าธนบัตรที่ผิดปกติจะต้องเป็นแบบใบนี้ครับจะต้องเป็นแบบใบนี้ตัวเลขนะครับขยับหมดเลยขยับตำแหน่งหมดเลยด้านบนมีครึ่งเดียวด้านล่างก็มีครึ่งเดียวทั้งที่โดยปกติธนบัตรทั่วไปตัวเลขด้านบนตรงนี้จะไม่มีดูนะครับใครมีแบงค์ยี่สิบบาทแบบนี้ดูและสังเกต ธนบัตรทุกรุ่นมีการพิมพ์ผิดทุกรุ่นนะครับเลขเคลื่อนแบบนี้นะฮะเลขเคลื่อนแบบนี้ถ้าเก่าๆแบบนี้ใบหนึ่งก็ห้าร้อยพันหนึ่งพันห้าสองพันแล้วแต่สภาพใครมีแบงค์ยี่สิบบาทแบบนี้อยู่ที่บ้านนะครับหรืออยู่ในกระเป๋าก่อนจะหยิบนำไปใช้นะผมบอกพี่ๆนะเวลานี้เลยนะครับก่อนจะหยิบนำไปใช้รบกวนพี่ๆดูดูและสังเกตตามแบบที่ผมบอกครับใบหนึ่งยี่สิบบาทสภาพใหม่ใบละ สามพัน หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่าพี่จ๋าหนึ่งร้อยห้าสิบเท่าครับเอาเป็นว่าพี่จ๋าพี่ๆท่านใดครับ capture ครับท่านใดที่รู้แล้วครับว่าแบงค์ยี่สิบบาทใบนี้มีราคาต้องเป็นแบบเลขเคลื่อนเท่านั้นรบกวนพิมพ์คำว่าเคลื่อนแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับ รบกวนพิมพ์คำว่าเคลื่อนแล้วกดไลค์รัวๆให้ผมหน่อยครับพี่จ๋าแชร์หรือยังห้าร้อยกว่าท่านเนี่ยมีน้ำใจแชร์ให้น้องหน่อยมีน้ำใจแชร์น้องหน่อยครับ capture ครับ capture ครับมีน้ำใจแชร์ให้น้องหน่อยผมไม่ได้ขออะไรมากเลยขอเพียงแค่คนละไลค์คนละแชร์ครับก็เป็นกำลังใจแล้วเป็นกำลังใจในการทำงานแล้วจะดูนะครับแบบนี้ capture ครับใคร capture แล้วพิมพ์คำว่าเคลื่อนให้ผมเลยครับพิมพ์คำว่าเคลื่อนแล้วกดไลค์รัวๆให้ผมเลยครับมาจ้ะมาจ้ะมาจ้ะนี่ครับใครมีของพวกนี้นะบอกเลยของแปลกๆบนโลกแบบนี้ยังมีอยู่เยอะอีกมากมายครับแต่เพื่อนๆพี่ๆไม่เคยสังเกตเท่านั้นเองเฮ้ยแบบนี้ยี่สิบบาทขายได้ สามพัน นะมันหนึ่งร้อยห้าสิบเท่าจากราคาธนบัตรนะครับใครมีของพวกนี้นะแล้วอยากจะแบ่งให้ผมเช่าบูชาอยากจะแบ่งขายนะครับสามารถ add ไลน์ ไอ ดี ได้ตามหน้าจอเลยนะเพื่อนๆนี่ไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่านะครับเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ไอ ดี ได้ตามหน้าจอแล้วลองส่งรูปของเพื่อนเนี่ยมาประเมินราคาหากของเพื่อนๆมีราคาผมจะรีบตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดของเพื่อนๆยังไม่มีราคากราบขออภัยมาณที่นี้นะครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวนะเพราะตอนนี้นะครับบอกเพื่อนๆเลยว่าไลน์เนี่ยมันเกินวันหนึ่ง ห้าหมื่น ไลน์เข้าไปแล้วนะครับเปิดดูแล้วตอบกลับถ้าของท่านยังไม่มีราคาขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวนะครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับใครมีพวกนี้นะครับเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับนี่เครื่องกระเบื้องแบบนี้เครื่องลายครามแบบนี้เครื่องเงินนะครับเครื่องเงินถมด้วยทองแบบนี้เอามาขายผมผมรับซื้อให้ราคาดีแน่นอนครับวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยขอลาพี่ๆทั้งแปดร้อยท่านไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ ใครแชร์ขอให้รวย ใครแชร์ขอให้รวยนะครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง
แชร์แล้วรวยจ้ะแชร์แล้วรวยจ้ะ
add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ S I B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ